ายที่อยู่ระหว่างการฟื้นฟูครับ มวลน้ำที่เพิ่มสูงขึ้นล้นพนังกั้นไหลเข้าท่วมถนนภายในชุมชนเกาะทรายและไม้ลุงขนอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายเจ้าหน้าที่ต้องเร่งประชาสัมพันธ์ชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่ลุ่มต่ำและอยู่บริเวณทางน้ำไหลให้อพยพออกจากตัวบ้านไปอยู่ภายนอกก่อนเพื่อความปลอดภัย ขณะที่บริเวณตลาดสายลมจอยและถ้ำผาจมมีน้ำทะลักเข้าท่วมอีกแล้วนะครับ ส่วนสถานการณ์น้ำปิงที่ไหลผ่านตัวเมืองเชียงใหม่ล่าสุดน้ำเอ่อล้นตลิ่งบริเวณทางลอดใต้สะพานป่าแดดและยังเอ่อล้นออกไปตามท่อระบายน้ำในชุมชนป่าพร้าวนอกตำบลป่าแดดด้วยชาวบ้านเลยต้องวางกระสอบทรายป้องกันน้ำท่วมบ้านตัวเองบางรายลงทุนนะครับใช้อิฐบล็อกก่อเป็นแนวกำแพงขึ้นมาป้องกันรอบบ้าน นอกจากนี้ยังพากันเอารถยนต์รถมอเตอร์ไซค์ออกมาจอดหนีน้ำท่วมจนเต็มสองฝั่งของถนนยังไงต้องติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิดกันด้วยนะครับ เรื่องนี้ก็ต้องติดตามครับโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติได้แถลงอาการของเด็กหญิง2คนจากเหตุรถบัสไฟไหม้โดยเด็กหญิง7ขวบไตทำงานผิดปกติเล็กน้อยส่วนเด็กนักเรียนหญิงอายุ9ขวบผ่าตัดตาทั้งสองข้างแล้วปลอดภัยดีครับ โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติแถลงการเรื่องอาการบาดเจ็บของเด็กนักเรียนที่ประสบอุบัติเหตุรถบัสไฟไหม้รายที่1เป็นเด็กหญิงอายุ7ปีสัญญาณชีพปกติมีรอยไฟไหม้บริเวณใบหน้าเส้นผมและในช่องปากก็มีรอยไหม้มากพอสมควร ทีมแพทย์ปรึกษาแพทย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูเพื่อเริ่มดำเนินการฟื้นฟูการทำงานของมือทั้งสองข้าง ส่วนแผลเปลือกตาและเยื่อตายังคงบวมแผนการรักษาได้เพิ่มยาผสมหยอดตาเพื่อช่วยกระตุ้นผิวเยื่อตาให้สมานดีขึ้น ส่วนรายที่2เป็นเด็กหญิงอายุ9ขวบสัญญาณชีพปกติส่วนแผลเปลือกตาและเยื่อตาลดบวมเล็กน้อย เยื่อหุ้มรกยังคงอยู่ที่ผิวกระจกตาในตำแหน่งที่เหมาะสม แผนการรักษามีการเพิ่มยาผสมหยอดยา เป็นการหยอดตานะครับเพื่อช่วยกระตุ้นผิวเยื่อตาให้สมานดีขึ้นพร้อมทั้งทำการผ่าตัดบริเวณดวงตาใช้เวลาประมาณ2ชั่วโมงหลังผ่าตัดปลอดภัยดีครับ ขณะที่แขนทั้งสองข้างบวมจึงทำการผ่าตัดเพื่อลดความดันบริเวณแขนทั้งสองข้างด้วย วันนี้มีคดีที่น่าสนใจด้วยนะครับศาลนราธิวาสได้ออกหมายจับสสพรรคเพื่อไทยในฐานะแม่ทัพภาคที่4เป็นอดีตแม่ทัพที่เกี่ยวข้องกับคดีสลายการชุมนุมตากใบครับ คดีนี้พลเอกพิสารวัฒนวงศ์คีรีสสพรรคเพื่อไทยในฐานะอดีตแม่ทัพภาคที่4หลบหนีไม่ไปศาลตามนัดนะครับจึงเป็นไปตามคำร้องทนายโจทก์ที่ขอให้ศาลออกหมายจับ ก่อนหน้านี้ศาลมีคำสั่งให้ออกหมายจับพลตรีเฉลิมชัยวิรุณเพชรอดีตผู้บัญชาการพลเรือ5พลตำรวจเอกวงกฎมณีรินอดีตผอ.สปก.สนตร.
พลตำรวจโทมาโนชไกรวงศ์อดีตผู้บัญชาการภาค 9 พลตำรวจตรีศักดิ์สมหมายพุทธกุลอดีตผู้กำกับสภ.ตากใบ นายศิวะแสงมณีอดีตรองปลัดกระทรวงมหาดไทย และนายวิชมทองสงอดีตผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาส ขณะที่เพจพรรคเพื่อไทยยังไม่มีความเคลื่อนไหวในเรื่องนี้ครับ อีกหนึ่งคดีที่น่าสนใจคือคดีของแม่ตั๊กและป๋าเบียร์นะครับวันนี้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องทั้งปคบและปปงบุกไปค้นบ้าน 99.99% ไปยึดทรัพย์สินรวมถึงรถหรูมูลค่ากว่า 70 ล้านบาทครับ ตำรวจปคบส่วนที่กำลังปปงนำหมายศาลเข้าค้นตรวจบ้านพักของแม่ตั๊กและป๋าเบียร์ย่านรามอินทราและบริษัทเขตคลองสามวาเพื่อค้นหาหลักฐานเพิ่มและอายัดทรัพย์ผู้ต้องหาทั้งสองรายมีรถหรู 5 คัน อายัดบัญชีเงินฝากพร้อมทรัพย์สินรายการอื่นๆมูลค่ากว่า 70 ล้าน โดยทรัพย์สินทั้งหมดจะนำไปตรวจสอบอย่างละเอียดว่าได้มาจากการกระทำความผิดหรือไม่ ส่วนเจนุชมือขวาของแม่ตั๊กนั้นตำรวจยังไม่ออกหมายเรียกมาให้ปากคำนะครับคาดว่าจะออกหมายเรียกเข้าพบภายในสัปดาห์หน้า ด้านกรมราชทัณฑ์เผยถึงอาการแม่ตั๊กหลังนอนทัณฑสถานหญิงกลางเป็นวันที่2โดยบอกว่าเจ้าตัวหลับๆตื่นๆเครียดอยู่บ้าง ส่วนป๋าเบียอยู่ที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครมีอาการเครียดแต่ไม่มากซึ่งมีทนายเข้าเยี่ยมหารือในทางคดี ขณะที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมบอกว่าคดีนี้อาจจะต้องเป็นคดีพิเศษเพราะว่า DSI มีช่องกฎหมายพิเศษที่พนักงานสอบสวนปกติอาจจะไม่มีเช่นให้พนักงานอัยการมาร่วมสอบสวนด้วยเพื่อให้คดีเดินเร็วขึ้นในการอายัดทรัพย์ที่ถูกฉ้อโกงกลับมาเพื่อคืนให้กับผู้เสียหายได้อย่างรวดเร็วครับ อีกหนึ่งเรื่องที่หลายคนหวังจะให้เกิดอย่างรวดเร็วก็คือการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจนะครับหลายฝ่ายก็เลยจับตาการหารือกันระหว่างรัฐมนตรีคลังกับผู้ว่าแบงก์ชาติที่คุยกันกว่า1ชั่วโมงหลักๆเป็นเรื่องของการแก้หนี้และค่าเงินบาทครับ นายพิชัยชุณหวชิระรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังปิดห้องหารือกับนายเศรษฐพุทธสุทธิวาฒนฤพุทธผู้ว่าแบงก์ชาติคุยกันนานกว่า1ชั่วโมงเลยครับ หลังหารือนายพิชัยบอกว่าได้คุยกันเรื่องหนี้ครัวเรือนซึ่งสถาบันการเงินของรัฐก็ดำเนินการไปแล้วจึงอยากให้ธนาคารพาณิชย์และสถาบันการเงินอื่นดำเนินการด้วย ส่วนประเด็นเงินบาทที่แข็งค่ามองว่าในเชิงปริมาณการส่งออกนั้นไม่น่าจะมีผลกระทบและประเมินว่าการส่งออกน่าจะปรับตัวดีขึ้นในช่วงไตรมาส 4 ของปีนี้ สำหรับเรื่องดอกเบี้ยนโยบายรัฐมนตรีคลังยืนยันในหลักการนะครับว่าเป็นหน้าที่ของคณะกรรมการนโยบายการเงินหรือว่ากนง.ซึ่งจะประชุมในวันที่ 16 ตุลาคมนี้ มองว่าที่กนง.ลดหรือไม่ลดดอกเบี้ยก็ต้องมีเหตุผล และแบงก์ชาติยังมีอีกหลายเครื่องมือซึ่งก็ต้องรอดูว่าจะใช้กันอย่างไรครับ คุณผู้ชมครับทาง MEA ได้ลงพื้นที่ติดตามการก่อสร้างอุโมงค์สายส่งไฟฟ้าใต้ดินคลองด่านซึ่งขณะนี้มีความคืบหน้าไปแล้วกว่า 70% ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการจ่ายไฟฟ้าในพื้นที่รองรับการขยายตัวชุมชนและภาคอุตสาหกรรมติดตามได้จากรายงานนี้ครับ
จากการขยายตัวของชุมชนและพื้นที่อุตสาหกรรมในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการทำให้เกิดความต้องการใช้ไฟฟ้าเพิ่มมากขึ้น การไฟฟ้านครหลวงหรือ MEA จึงได้ดำเนินโครงการอุโมงค์สายส่งไฟฟ้าใต้ดินคลองด่านเพื่อรองรับความต้องการใช้ไฟฟ้าอย่างมีประสิทธิภาพนายธิติวุฒิเงินคล้ายรองผู้ว่าการ MEA นำสื่อมวลชนติดตามความคืบหน้าการก่อสร้างโครงการดังกล่าวพบว่ามีความคืบหน้าแล้วกว่า 70% จากระยะทางทั้งสิ้น 4.5 กิโลเมตรยืนยันอุโมงค์มีความแข็งแรงและคาดว่าจะแล้วเสร็จช่วงปลายปี 2568 ซึ่งจะช่วยลดภาระของสถานีต้นทางในการส่งไฟฟ้าลดปัญหาไฟฟ้าตกไฟฟ้าดับสร้างความมั่นคงต่อระบบไฟฟ้า
พอ อุโมงค์ครั้งนี้นะครับก่อสร้างเสร็จแล้วเรามาต้องส่งสายส่งไฟฟ้าออกไปแล้วเนี่ย ทำให้โซนของภาคในโซนตะวันออกของการไฟฟ้านครหลวงที่ดูแลอยู่นะ สามารถรับกระแสไฟฟ้าได้อย่างทั่วถึงและมีคุณภาพครับ
รองผู้ว่าการได้นำสื่อมวลชนมาดูสถานีไฟฟ้าต้นทางคลองด่านซึ่งเป็นจุดรับไฟฟ้าเพื่อส่งต่อไปยังสถานีย่อยผ่านอุโมงค์สายส่งไฟฟ้าใต้ดินซึ่งจุดนี้จะช่วยเพิ่มกำลังการจ่ายไฟฟ้าทำให้โครงข่ายไฟฟ้าในพื้นที่มีประสิทธิภาพและมีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น
ดูเรื่องไฟฟ้าไปแล้วแต่เรื่องหน้าไฟลุกแน่นอนนะครับติดตามกันกับคุณทิชาพัชรวรรณครับ
สวัสดีค่ะ อยู่กับดิฉันทิชาพัชรวรรณในช่วง Gossip Star บันเทิงนะคะ วันนี้มีข่าวบันเทิงอะไรที่น่าสนใจกันบ้างมาอัปเดตกันค่ะ ข่าวแรกของเรานะคะมาเริ่มกันที่สาวต้าเหนิงกันก่อนเลยดีกว่า ที่ได้ออกมาเปิดใจนะคะว่ารู้สึกดีใจมากๆ ที่จะได้ร่วมงานกับพี่ออฟพงษ์พัฒน์ในภาพยนตร์เรื่องครุฑานาคีค่ะ อีก1เดือนเท่านั้นนะคะก็เตรียมจะเปิดกล้องถ่ายทำกันแล้วกับภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์ครุฑานาคีจากผู้กำกับมากฝีมือออฟพงษ์พัฒน์ค่ะที่งานนี้ได้ดึงนักแสดงสาวต้าเหนิงกัญญาวีมานั่งแท่นเป็นนางเอกประกบคู่กับหนุ่มเข้มหัสวีนะคะล่าสุดได้เจอต้าเหนิงก็ยอมรับเลยว่าดีใจมากที่ได้ร่วมงานกับพี่ออฟเพราะว่าติดตามผลงานมาตั้งแต่เด็กๆเลยค่ะก็เลยต้องเตรียมตัวอย่างหนักเนื่องจากเรื่องนี้เนี่ยเป็นภาพยนตร์เกี่ยวกับความเชื่อด้วยค่ะ
พอเป็นพี่ออฟกับน้าแดงโทรมาเรารู้สึกว่าแบบโอ้ยโอเคอยากลองดูอะไรอย่างเงี้ยตื่นเต้นมากเพราะว่า list แต่ละคนอะไรอย่างเงี้ยนะพี่แต้วต่างๆแล้วก็พ่อออฟน้าแดงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นคนที่รู้สึกว่าเราเห็นเขามาตั้งแต่เราเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยเขาติดต่อมาก็ทั้งตื่นเต้นทั้งไม่รู้จะทำได้ไหมสายละครหรือว่าสายอะไรแบบนั้นเป็นอะไรที่แบบหนูยังไม่เคยไปแตะเลยก็จะแบบมีความกังวลนิดนึงก็ต้องแบบมีเวิร์กช็อปกันเยอะนิดนึงค่ะ
มาต่อกันที่นักร้องสาววีวิโอเลตนะคะที่เจ้าตัวเนี่ยได้เปิดเผยว่าไปฝากไข่ไว้แล้วค่ะแถมยังบอกด้วยว่าแอบคุยเรื่องแต่งงานกับเก้าจิรายุไว้บ้างแล้วด้วยค่ะ มองไกลเริ่มวางอนาคตไว้แล้วนะคะจึงทำให้นักร้องสาววีวิโอเลตตัดสินใจเลือกไปฝากไข่กับแก๊งเพื่อนสาวไว้ก่อนค่ะงานนี้ได้เจอสาววีก็บอกว่าได้ฝากไข่เรียบร้อยแล้วค่ะมีแต่ข้อดีไม่มีข้อเสียซึ่งก็ถือว่าเป็นการวางแผนสำรองเรื่องมีลูกในอนาคตนะคะพร้อมยังกระซิบด้วยว่ามีคุยเรื่องแต่งงานกับหวานใจเก้าจิรายุแล้วด้วยค่ะ
เราแค่ไม่อยาก ไม่มี choice ใน moment ที่เราอยากจะมีขึ้นมาเมื่อไหร่แล้วแบบมันยากขึ้นมาอย่างเงี้ยแล้วก็แค่แบบเป็น backup plan สำหรับเราแหละค่ะก็ทั้งแก๊งค่ะไปด้วยกันหมดค่ะถ้าลังเลว่าจะตัดสินใจว่าฝากไข่ดีไหมอะวีว่าฝากไปเถอะมันไม่มีอะไรจะเสียเพราะว่าท้ายที่สุดแล้วมันก็คือวันหนึ่งที่อยากจะมีลูกขึ้นมาแล้วแบบเรามีไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เรียกว่าคุยเรื่องอนาคตไปบ้างค่ะใช่ค่ะแต่อาจจะไม่ได้ไกลมากค่ะใช่
หวานกันต่อเนื่องเลยดีกว่านะคะสำหรับหนุ่มเต๋อฉันทวิชช์ค่ะที่บอกเลยว่าแฟนสาวอย่างใหม่ดาวิกานั้นคือความสุขหลายคนก็เลยลุ้นว่าเอ๊ะจะมีข่าวดีเร็วๆนี้หรือเปล่าค่ะ หวานไม่มีแผ่วจริงๆก็หนุ่มเต๋อฉันทวิชช์เนี่ยแหละค่ะเล่นเสิร์ฟโมเมนต์หวานๆกับสาวใหม่ดาวิกาอยู่ตลอดขนาดวันเกิดตัวเองที่ผ่านมานะคะก็จัดชุดใหญ่ทั้งภาพคู่แล้วก็ข้อความสุดซึ้งเลยซึ่งหนุ่มเต๋อก็บอกตรงๆเลยค่ะว่าตอนนี้เนี่ยทั้งคลั่งรักทั้งรักมากเพราะว่าอีกฝ่ายคือความสุขของตัวเองแต่ถ้าถามถึงข่าวดีตอนนี้อาจจะยังไม่ถึงเวลาค่ะ
คือจริงๆเวลาอยู่กับเขาอะทุกวันนี้คือแบบมีความสุขมากเลยเวลาที่เราไปทำกิจกรรมอะไรต่างๆไปไหนไปเที่ยวไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วเวลาอยู่กับเขามันรู้สึกสบายใจแล้วมันก็มีความสุขครับทุกครั้งก็รู้สึกดีที่มีเขาอยู่ด้วยอะไรเงี้ยคนก็จะบอกอวดอวดอวดแต่จริงๆมันไม่ได้อวดมันคือความจริง มันเป็นความสุขจริงๆเสมือนเป็นคนคนเดียวกัน ก็สักพักหนึ่งรอไปก่อนค่อยๆค่อยๆปุ๊บไปเดี๋ยวบอกถ้ามีจะบอก
ส่วนข่าวนี้นะคะทำเอาหลายคนใจสลายเลยค่ะรวมไปถึงสาวแอนโทเนียโพซิลด้วยนะคะเจ้าตัวก็เปิดใจเลยว่ารู้สึกสะเทือนใจมากๆกับข่าวที่รถบัสนักเรียนไฟไหม้ค่ะ ถือเป็นข่าวที่สะเทือนใจคนไทยอย่างมากเลยนะคะ เช่นเดียวกับแอนโทเนียโพซิลหลังได้เห็นข่าวรถบัส ทัศนศึกษาของเด็กนักเรียนเนี่ยเกิดเหตุไฟไหม้จนเกิดการสูญเสียนะคะ ซึ่งเธอก็พูดพร้อมน้ำตาคลอเลยค่ะว่า พอได้เห็นข่าวแล้วเนี่ยใจหาย แต่ที่เสียใจก็คือน้องๆไม่มีโอกาสเล่าประสบการณ์ใหม่ๆ ที่เจอมาเนี่ยให้กับคุณพ่อคุณแม่ได้ฟังนะคะ แต่อย่างไรเธอก็ขอส่งกำลังใจให้กับครอบครัวผู้สูญเสีย พร้อมฝากสิ่งที่ควรแก้ไขก็คือ ความปลอดภัยในเรื่องของยานพาหนะด้วยค่ะ
ตอนที่แอนได้อ่านข่าวแล้วแอนแบบใจหายมากๆเลย เด็กๆอ่ะ ชีวิตเขามันเพิ่งเริ่มแอนสังเกตว่า รถสาธารณะมีหลายคันที่เก่ามากๆแล้วแอนเชื่อว่ามันถึงเวลาที่เราต้องลงทุนให้ประชาชนมากกว่านี้ใส่ใจมากกว่านี้เพื่อที่จะสร้างความ safety มากขึ้นจะได้เหตุการณ์แบบนี้ไม่เกิดขึ้นอีกขอแสดงความเสียใจด้วยค่ะแล้วก็แอนรู้ว่าน้องๆตอนนี้ขึ้นไปที่สวรรค์แล้วเราก็จะอยู่กับครอบครัวน้องๆพ่อแม่พี่น้องทุกคนในใจเสมอ
ปิดท้ายวันนี้นะคะ อยากชวนทุกคนเนี่ยมาฟินจิกหมอนไปด้วยกัน กับซีรีส์เกาหลีครบรสเลยจาก Monomax นะคะ มีโปรดีบอกต่อมาฝากกันด้วยนะคะ กับแพ็กเกจดูไม่อั้นทำยังไงตอนนี้หยิบมือถือขึ้นมากดตามได้เลยจ้ะ
ฟินไปกับซีรีส์เกาหลี ดูแบบข้ามวันข้ามคืน กับโปร Monomax แพ็คดูไม่อั้น ลูกค้า AIS 59 บาทต่อเดือน กดดอกจัน 678 ดอกจัน 4 สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออก ลูกค้า True d t a c 89 บาทต่อเดือน กดดอกจัน 336 สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออก รีบกดก่อนหมดโปรนะ
รีบสมัครแล้วไปฟินด้วยกันนะคะ และนี่ก็คือข่าวบันเทิงทั้งหมดที่ดิชานำมาฝากกันในวันนี้ ช่วงนี้ส่งต่อให้กับคุณพบเอกเลยค่ะ
ขอบคุณคุณทิชาด้วยนะครับ ฝากช่องทางออนไลน์ของ Mono29 ครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารที่สำคัญ และนี่คือ Mono ข่าวค่ำผมแบงค์พบเอกพร้อมทีม